วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการทำงานของเครื่อง Freezing Dry กันนะครับ เครื่อง Freezing Dry จะมีหลักการทำงานหลักๆอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือการแช่แข็ง โดยขั้นตอนนี้ครับเครื่อง Freezing Dry จะทำการลดอุณหภูมิให้ต่ำมากๆอยู่ที่ประมาณ-30ถึง-50 องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำภายในวัตถุดิบเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งจนหมด ขั้นตอนที่2นะครับคือขั้นตอนการทำให้แห้งนะครับ โดยเครื่อง Freezing Dry จะทำการลดความดันลงมาจนกลายเป็นสุญญากาศนะครับ และเพิ่มอุณหภูมิเพียงเล็กน้อยแต่ ยังอยู่ในช่วง0องศาเซลเซียส จะทำให้น้ำแข็งภายในวัตถุดิบนะครับระเหยออกมาโดยไม่ผ่านสถานะของเหลวนะครับ จะทำให้วัตถุดิบแห้งลง องค์ประกอบของเครื่อง Freezing Dry นะครับประกอบไปด้วย 1 Chamber 2 Vacuum Pump 3 Freezing System 4 Heating System 5 Condenser 6 Pressure Sensor 7 Control System และ 8 Tray and Rack นะครับ โดยการนำไปใช้งานนะครับ เครื่อง Freezing Dry มักถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะครับ เนื่องจากไม่ทำลายโครงสร้าง แล้วก็ไม่ทำลายคุณค่าทางโภชนาการของวัตถุดิบ และถูกนำไปใช้ในการทำอาหารให้นักบินอวกาศด้วยนะครับ
Rotary evaporator เครื่องยักษ์ใหญ่ที่เราเคยเห็นกันในห้องปฏิบัติการกันบ่อยๆนะคะไอตัวเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยแยกตัวทำละลายออกจากสารละลายนะคะ แต่ว่ามันพิเศษต่างจากอื่นตรงที่กลไกของมันค่ะช่วยลดเวลาและสามารถแยกออกมาในอุณหภูมิที่ต่ำลงได้โดยการระเหยค่ะใช้สามปัจจัยหลักปัจจัยแรกคือความร้อนอ่างน้ำร้อนนะคะ ช่วยให้ความร้อนขึ้นมานั่นเอง แต่มันจะระเหยอุณหภูมิไม่สูงมากได้ไง นี่นะคะ จะใช้ตัวปั๊มสุญญากาศนะคะ ลดความดันออกมา ความดันเราต่ำลง อุณหภูมิก็จะต่ำลงตามค่ะ เดือดก็จะต่ำตามด้วยนะคะเวลาเราเนี่ยระเหยออกมาอุณหภูมิที่ต่ำลงได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ การหมุนขวดค่ะที่ทางตัวนี้เป็นน้ำนี่เป็นขวดหมุนนะคะ เพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสค่ะ โดยการที่เราหมุนอย่างนี้นะคะ สามารถโดนน้ำได้มากขึ้นถ้าเราหมุนขวดขึ้นอย่างนี้ค่ะมันก็จะระเหยขึ้นไปและไปควบแน่นออกมา ได้มาเป็นตัวทำละลายที่เป็นของเหลวทางนี้นะคะ ในการใช้เครื่อง Rotary evaporator เนี่ยค่ะสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ได้ค่ะ อย่างเช่น น้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่ลดจุดเดือดต่ำลงทำให้ลดการเสื่อมสภาพของตัวน้ำมันหอมระเหยนะคะ หรือการสกัดสารที่มีจุดเดือดสูงๆนะคะ จะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานการที่เราลดความดันลงเนี่ยนะคะสามารถระเหยในอุณหภูมิที่ต่ำลงได้ค่ะ แต่ช่วยประหยัดเวลาลงด้วย ขอบคุณค่ะ